เข้าพรรษานี้อย่าทำบุญแบบเดิมๆ เพราะคนเกิดแต่ละวันมีสิ่งของที่ควรถวายไม่เหมือนกัน ถ้าอยากเสริมดวงให้ปัง โชคลาภพุ่ง สุขภาพดี งานรุ่ง เงินไหลมา ลองทำตามคำแนะนำนี้ แล้วคุณจะสัมผัสพลังของบุญที่ตรงจุดมากยิ่งขึ้น สวัสดีครับ สาธุชนทุกท่าน เรื่องเล่าชาวพุทธ ขอนำเข้าสู่เรื่องราว ทำบุญวันเข้าพรรษา เสริมดวงชะตา รับบุญใหญ่ของคนทั้งเจ็ดวัน ก่อนจะไปรับฟังฝากสาธุชนทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากเรื่องเล่าชาวพุทธด้วยนะครับ สาธุชนทุกท่านครับ ทำบุญวันเข้าพรรษา ทำบุญอย่างไร เพื่อที่จะเสริมดวงชะตาให้ดีขึ้น ของคนเกิดทั้งเจ็ดวัน เนื่องจากอีกเพียงไม่กี่วันก็จะถึงช่วงวันหยุดยาว และเป็นวันสำคัญของทางพระพุทธศาสนาอย่างมาก วันนั้นก็คือวันเข้าพรรษา ซึ่งหลายๆครอบครัวจะพาลูกหลานไปทำบุญตักบาตรในสถานที่ต่างๆ เช่น การถวายเทียนประจำพรรษา และถวายสิ่งของใช้ต่างๆ แต่การถวายหรือการทำบุญด้วยสิ่งของต่างๆ นั้น ผู้ที่เกิดในแต่ละวันก็จะถวายสิ่งของที่ไม่เหมือนกัน แต่หากผู้ที่เกิดทั้งเจ็ดวันต้องการถวายสิ่งของ เพื่อจะเสริมดวง เสริมโชคลาภ ก็จะต้องดูตามกำลังวันนั้นๆ วันนี้ทางเรื่องเล่าชาวพุทธ ก็ได้รวบรวมข้อมูลของผู้ที่เกิดทั้งเจ็ดวัน ว่าควรทำบุญในวันเข้าพรรษาด้วยอะไรบ้าง จึงจะเป็นการเสริมดวงชะตา เสริมโชคของผู้ที่เกิดทั้งเจ็ดวัน สำหรับผู้ที่เกิดในวันอาทิตย์ เนื่องจากในช่วงเวลาที่ผ่านมา ดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันอาทิตย์นั้น จะต้องเหน็ดเหนื่อยกับสิ่งต่างๆมามาก พบเจอกับอุปสรรคการเงินติดขัด อะไรที่รอคอย อะไรที่หวัง มักจะไม่เป็นอย่างที่ตั้งใจ ซึ่งวิธีการทำบุญเสริมดวงชะตาช่วงต่อจากนี้ในวันเข้าพรรษานั้น ให้ถวายเทียนเข้าพรรษาหนึ่งคู่ ผ้าอาบน้ำฝนหนึ่งผืน ดอกไม้สด เช่น ดอกดาวเรือง ดอกกล้วยไม้ ถวายพระสงฆ์ตามจำนวน อธิษฐานอุทิศบุญให้กับเทวดาเทพพระอาทิตย์ที่เป็นเทวดาประจำตัว ผู้ที่เกิดวันจันทร์ เนื่องจากคนที่เกิดวันจันทร์ในปีนี้ค่อนข้างจะเหน็ดเหนื่อยกับบริวาร หรืออาจจะเหน็ดเหนื่อยจากเพื่อนฝูง ทั้งเพื่อนฝูงและบริวารจะนำเรื่องปวดหัวมาให้อยู่ตลอด อาจจะถูกใส่ร้ายป้ายสี อยู่ดีๆ ก็กลายเป็นคนผิด การเงินเหมือนจะมีโชคก็ไม่มีติดขัด ในส่วนของความรักทำอะไรก็ขัดหูขัดตาคนรัก ไปซะทุกอย่าง วิธีทำบุญเสริมดวงชะตาต่อจากนี้ ในวันเข้าพรรษานั้น ให้ถวายเทียนพรรษาหนึ่งคู่ ถวายผ้าอาบน้ำฝนหนึ่งผืน แจกันหนึ่งคู่ ถวายดอกดาวเรือง ตามจำนวนองค์พระภิกษุสงฆ์ และถวายหนังสือสวดมนต์เจ็ดตำนานหนึ่งเล่ม อธิษฐานอุทิศบุญ ให้กับเทพจันทร์ที่เป็นเทวดาประจำตัว สำหรับผู้ที่เกิดวันอังคาร เนื่องจากคนที่เกิดในวันอังคาร มีดวงด้านการเดินทางอยู่เป็นประจำ จะอยู่ประจำที่ไม่ได้นานนัก ก็จะมีการเดินทางอยู่บ่อยครั้ง จึงต้องระมัดระวังเรื่องเกี่ยวกับการเกิดอุบัติเหตุ ซึ่งที่ผ่านมา คนที่ไม่ชอบกัน คนที่ไม่ถูกกัน ก็มักจะเข้ามาขัดขวาง มักจะเข้ามากลั่นแกล้งอยู่บ่อยครั้ง คนในครอบครัวชอบนำเรื่องปวดหัวมาให้ วิธีทำบุญเสริมดวงชะตา ช่วงต่อจากนี้ ในวันเข้าพรรษา ให้ถวายเทียนพรรษาหนึ่งคู่ ผ้าอาบน้ำฝน สบู่ ยาทาแก้คัน ทาแก้เชื้อรา ยารักษาโรคต่างๆ อธิษฐานส่งบุญให้กับเทวดาประจำตัว เทพอังคาร ที่เป็นเทวดาประจำตัวเช่นกัน สำหรับผู้ที่เกิดในวันพุธกลางวัน ดวงชะตาในช่วงต่อจากนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดี การเงินจะเริ่มดีขึ้น จะมีคนคอยอุปถัมภ์ แต่สิ่งที่ต้องระวังก็คือการสื่อสารต่างๆที่ไม่ชัดเจน จะทำให้คนที่ฟังต่อๆกันไป อาจจะมีความเข้าใจผิด ซึ่งอาจจะนำพาปัญหาให้เกิดขึ้นในภายหลังได้ วิธีเสริมดวงชะตา ทำบุญต่อจากนี้ในวันเข้าพรรษา ให้ถวายเทียนพรรษาหนึ่งคู่ ผ้าอาบน้ำฝนหนึ่งผืน ผลไม้ที่มีผิวสีเขียว เช่น แอปเปิลเขียว ฝรั่ง องุ่นเขียว เป็นต้น อธิษฐานให้กับเทวดาเทพพุทธที่เป็นเทวดาประจำตัว ส่วนคนที่เกิดวันพุธกลางคืน ดวงชะตาในช่วงต่อจากนี้ ระวังการกระทบกระทั่งกับคนใกล้ชิด ระวังต้องมีความรอบคอบต่างๆ การทำสัญญาหรือการมีข้อต่อรอง ระวังต้องตรวจสอบให้ดี วิธีการเสริมดวงชะตา เสริมบุญช่วงต่อจากนี้ ในวันเข้าพรรษาให้ถวายเทียนหนึ่งคู่ ผ้าอาบน้ำฝนหนึ่งผืน ชุดสังฆทาน มีของใช้สิบสองอย่าง เพื่อที่ใช้ในการเสริมดวงชะตา อธิษฐานอุทิศบุญให้กับเทวดาเทพราหูที่เป็นเทวดาประจำตัว สำหรับผู้ที่เกิดในวันพฤหัสบดี ดวงชะตาต่อจากนี้ไปจนถึงสิ้นปี ระวังปัญหาเก่าๆที่เคยเกิดขึ้นมาในครั้งอดีตนั้น จะกลับมาทำให้วุ่นวายใจอีกครั้ง อาจจะมีการใส่ร้ายป้ายสี ผู้หลักผู้ใหญ่ไม่เอ็นดู วิธีการทำบุญเสริมดวงชะตาในช่วงต่อจากนี้ ในช่วงวันเข้าพรรษา ให้ถวายเทียนพรรษาหนึ่งคู่ ผ้าอาบน้ำฝนหนึ่งผืน ดอกดาวเรือง ผลไม้ที่มีสีเหลือง สีส้ม เช่น สับปะรด ส้ม เป็นต้น อธิษฐานอุทิศบุญให้กับเทวดา เทพพฤหัสบดีที่เป็นเทวดาประจำตัว ผู้ที่เกิดวันศุกร์ ดวงชะตาในช่วงครึ่งปีหลัง การดำเนินชีวิตจะราบรื่นขึ้น เหมือนฟ้าหลังฝน ฟ้าเปิดจะมีโอกาสได้รับโชคต่างๆ จากสิ่งที่อยู่รอบตัว การงานเส้นทางโรยด้วยกลีบกุหลาบ ผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนเป็นอย่างดี วิธีการเสริมดวง ทำบุญในช่วงวันเข้าพรรษานั้น ให้ถวายเทียนหนึ่งคู่ ผ้าอาบน้ำฝนหนึ่งผืน ดอกดาวเรือง หรือดอกกล้วยไม้ต่างๆ หนังสือสวดมนต์เจ็ดตำนานหนึ่งเล่ม อธิษฐานบุญให้กับเทพพระศุกร์ซึ่งเป็นเทวดาประจำตัว สำหรับผู้ที่เกิดในวันเสาร์ ดวงชะตาถัดจากนี้จนถึงสิ้นปีนั้น ระวังการงานจะติดขัดจากปัญหาส่วนตัว ต้องแยกระหว่างงานกับปัญหาส่วนตัว อย่าให้ปะปนกัน เพราะจะทำให้อะไรอะไรรอบตัวจะดูแย่ไปเสียหมด วิธีทำบุญเสริมดวงในช่วงวันเข้าพรรษานั้น ให้ถวายเทียนหนึ่งคู่ ถวายผ้าอาบน้ำฝนหนึ่งผืน ดอกไม้สด เช่น ดอกดาวเรือง ดอกกล้วยไม้ ถวายของใช้ประจำวันทั้งเจ็ดอย่าง เช่น ยาสระผม ยาสีฟัน ยาสามัญประจำบ้าน ไฟฉาย รองเท้าแตะ ยาดม ยาลม กระดาษทิชชู่ เป็นต้น และอุทิศบุญให้กับเทวดาเทพพระเสาร์ที่เป็นเทวดาประจำตัว ซึ่งหลังจากคนที่เกิดทั้งเจ็ดวัน ทำบุญถวายเทียนเสร็จเรียบร้อยแล้ว ควรที่จะไปไหว้สักการะศาลพระภูมิ ศาลเจ้าที่ที่อยู่ภายในเขตบ้านด้วยเช่นกัน เพื่อที่จะให้ต่อไปนี้จะมีแต่เรื่องที่ดี สิ่งที่เป็นสิริมงคล เกิดขึ้นในชีวิตทั้งต่อตนเองและคนในครอบครัวตลอดไป กล่าวโดยสรุป การทำบุญถวายสิ่งของที่ตรงกับวันเกิด เสมือนกุญแจไขดวงชะตา ยิ่งรู้จักถวายให้ถูกวิธี บุญก็ยิ่งส่งผลได้ชัดเจนมากขึ้น วันเข้าพรรษานี้ขอให้ทุกท่านตั้งใจทำบุญด้วยศรัทธาและปัญญา เพื่อเปิดทางชีวิตให้สว่างไสว มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาตลอดปีและตลอดไป สาธุ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง หากคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากสาธุชนทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือคอมเมนต์ใต้คลิป เพื่อเป็นกำลังใจให้เรื่องเล่าชาวพุทธด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ ขอขอบคุณสาธุชนทุกท่านที่รับฟัง